ชาวไทยทุกท่านสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านสุขสำราญใจเบิกบานทั่วหน้าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้งปีค่ะ
ปีนี้เป็นปีเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น โดยมีคำขวัญว่า Golden Friendship Golden Opportunity และในเดือนธันวาคมนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในปีที่แล้วยังได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นด้วยค่ะ ไทยและญี่ปุ่นจะเป็นมิตรแท้กันต่อไป ขออวยพรให้ปีนี้ก็เป็นปีที่สดใสอีกปีค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ เย้!